ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็ ตานี้ผมมาถ่ายคลิปที่ 3 เนื่องจากคลิป ที่ 2 ก่อนหน้านี้มีปัญหา ผมก็เลยถ่ายคลิปนี้ทดแทนไปด้วยนะครับ แล้วผมก็ลงไปแล้วนะครับ แล้ว ผมก็จะบอกเลยว่าผมจะมาล่าค่าหัววันนี้นะครับ แล้วก็ นะ มาเวลน้อยนะครับ เหมือนจะห้ามพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจัดการนะครับ คนนี้ก่อนเลยนะ ดูเหมือนกันว่าเขาจะ ห้าวเหมือนที่เขาทำกับผมหรือเปล่านะไป เอาไปไหนอะ พี่ครับไปไหนครับพี่ครับ ฮัลโหล พี่ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวผมจะรีบลงไปบอกเขานะ ผมไปหาเขาทุกคน โอ้โห อ๋อ เอ้ยบอสเรือผีทุกคน เดี๋ยวผมไปตีก่อนนะทุกคน วันนี้มีบอสเรือผีเกิด ตอนแรกผมจะมาล่าค่าหัวนะแต่ว่าบอสเรือผีเกิดผมก็ต้องรีบไปตีกันเพราะว่า เพื่อผมได้ทำเผากูล มาดิ ใครกล้าตามก็ตามมาครับ หวังว่าโปรจะไม่ตีไปก่อนแล้วนะ มินล่าอะไรเนี่ย แล้วผมกะจะมาล่าค่าหัวแล้วเนี่ยแต่ว่า ทำไงได้ล่ะมามีบอสเกิดก่อนบอสแล้วบอสทำเผากูลนะฮะ เป็นบอสที่เกี่ยวกับการทำเผากูลนะ ซึ่งดูเหมือนมีคนจะเซฟไปตรงนู้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้โปรหรือเปล่านะเพราะว่า เอาจริงใจจริงผมก็อยากตีบอสแล้วแหละแต่ว่าทำไงได้แต่จริงผมก็อยากตีบอสละ แต่ว่าเดี๋ยวตีบอสเสร็จเดี๋ยวผมจะมาล่าให้สักคนหนึ่งเวลน้อยก็ได้หรือจะหมอดีก็ได้ นะ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังฟาร์มอยากขยันแข็งเขา งั้นผมก็จะไม่ทำอะไรเขามากผมครับ แล้วผมหวังว่าบอสจะไม่ตายก่อนนะครับ ดีครับ เว้ยใช้ผลทีเล็กด้วยผมได้เสียงอยู่ นะทุกคน โอ้ยคอสชิปเรียบร้อย เรียบร้อยครับมันเกิดก็เสร็จผมครับ ไป มาทุกคนมาดูกันว่า ผมจะรอดไหมนะ แต่ไม่น่าเท่าไหร่หรอก เพราะว่าบอสเรือผีมันก็เนี่ยไปผมตีแป๊บเดียวมันเลือดเหลือจะเหลือแสนเหลือไปละ เยอะเลย อนาคตผมอาจจะมี6คูณด้วยก็ได้นะเนี่ย เป็นเงี้ยช่วงเวลาอย่างเงี้ยแหละครับชอบเกิดดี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  มันชอบมาเกิดช่วงเวลาที่แบบผมโอ๊ย บั๊กทุกคน หน้าจอผมบั๊กแล้ว นะ ทุกคน โอ้ บั๊กนี่ว่าไม่ได้บั๊กนี่ว่าค้าง กูนึกว่าบั๊กว่ากูนึกว่าบั๊ก ตูนึกว่าบั๊กนะ ก็คลิปนี้มีคำหยาบนะครับน้องๆหนูๆไม่ควรเอาไปทำตามนะ ก็ดูเพื่อความสนุกนะ อย่าไปพูดอย่าไปทำตาม สิ่ง ทำตามสิ่งที่ควรทำสิ่งที่ดีดีกว่านะครับ พูดดีๆไม่พูดคำหยาบนะครับ แต่ว่าคลิปนี้อาจมีคำหยาบนะ โอ้ย เป็นงี้ทุกทีเลยคุณ เวลาผมตีบอสเลือดผีทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละ วันนี้ผมจะไปล่าค่าหัวนะครับเป้าหมายหลักเรา ไม่ได้มาตีบอสอย่างนี้นะ ทุกคน ค้างจนผมตายเลย สงสัยผมต้องไปล้างเครื่องหน่อยละ ดีครับ แต่งงว่าทำไมเรือผีไม่เซฟให้ผม ผมงง ค้างจนหลุดเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่างหัวมัน มาเราก็ได้ค่าหัวจากบอสคืน ไม่ drop ก็ไม่เป็นไร โอเคนะคน โอ้ย เดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยว โอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวกันทุกคนเบอร์เซฟวันนี้เราจะได้หรือจะเสียนะเมื่อกี้ก็เสียไปแล้วหนึ่งเสียกับบอสพอค้าง เฮ้ย ก็อย่างเงี้ยแหละคน เอาไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เว้ยเราไปล่าคนนั้นไหมทุกคน หน้าเรา เขาไปไหนอ่ะเฮ้ยเขาวาร์ปได้นี่หว่า เดี๋ยวลองท้าครับกับเขาเดี๋ยวพีพีเปล่า พีพีไหม พี่เขาน่าจะเวลตันทั้งสองคน เวลตันปะ ไม่น่าตัน แต่ข้างนอกไม่น่าจะมีเวทตันนะเซิร์ฟเนี่ยไม่ค่อยมี ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปล่าคนนู้นกันนะคน นะเดี๋ยวเราไปล่าคนนั้นกัน คนเดียวสองคนก็ได้ เพราะวันนี้ไม่มีเวทตันให้ล่าครับ ก็อาจจะสิ เฮ้ยคนที่มันห้าวกับผมตอนแรกนี่ว่า ยากกับผมไม่ใช่หรอไปไหนอะ อ้าว มาสิ อ้าวอะไรอ่ะ กว่าไม่ติดกันหัว พีพีแน่เลยกว่า เสียเวลาแบบ เสียเวลา ไม่เป็นไร ไปทุกคนรอไปเอ๊ะเดี๋ยวบอสโทฟาเกิดปะ บอสโทฟาปะ เอ้ยเกิด ดูเหมือนว่าโดฟาจะไม่มีใครตีนะตอนช่วงเนี้ยโดฟาไม่ค่อยมีใครไปตีเลยนะน่าสงสารมากเมื่อก่อนเวลาผมทำเผ่าอีสามนี่ผมต้องมาตีโดฟาก่อนแล้วไม่เห็นเกิดสักเซิร์ฟเลย ตอนนี้ผมได้เกียรติยศมาก็คือค่าหัวนะ จากบอสนะ ผมก็โอเค สรุปคลิปนี้เป็นคลิปล่าค่าหัวเป็นคลิปล่าบอสกันแน่วะเนี่ย เว้ย สวัสดีครับ อ๋อ พา โอ้ คุณพาตื่น เอาสิ เอาสิแน่จริงก็มาดิ เรียบร้อยแตกหนึ่งครับ มาละ คนหนึ่ง อย่าโดนคนนี้ใช่ไหม อะไรอ่ะอ๋อเขาไม่ใช่คนเดิมนี่หว่า ก็วันนี้มาล่าคนเดียวก็ได้อะไร หนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้าหมอนี่คนที่มันห้าวนี่หว่า เดี๋ยวผมจะจัดการมัน ห้าวดีนัก เอาไปไหนอ่ะ โอ้ยหนี <laughs> นี่แหละครับ สังคม Blox Fruits ตอนอยู่ในเซฟนี่ห้าวห้าว แต่พอออกจากเซฟนี่มันกระจอกกระจอก คือเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจมากนะ ก็วันนี้ถ้างั้นเรามาล่าค่าหัวกันแค่นี้ก่อน ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ค่าหัวแต่เราได้ความสนุกเนาะ ก็นะครับ อันนี้ก็มาถ่ายคลิปทดแทนคลิปที่ช่วงต้นที่เสียไปนะ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้แชร์ด้วย ขอบคุณครับที่มารับชม